ถามคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ Baby Boomer Gen X เวลาอยากจะหาคู่ครองอยากเจอคุณอยากเจอเดทที่ต้องไปที่ไหน เชิญไปกินข้าวหรือไปดูหนังนะฮะแต่ถ้าถามคนรุ่นใหม่ อยากจะได้คู่ครองแล้วก็ Gen Z เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม กลับไปทำงานออฟฟิศครับ เรื่องนี้ครับได้รับมาจากการสำรวจจากแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า EduBirdie นะครับ EduBirdie คือ EduBirdie นี่เป็นแพลตฟอร์มจากต่างประเทศนะฮะเขาก็ไปทำสำรวจพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคนทำงานรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับแต่บังเอิญว่าผลสำรวจนี้ไม่ได้เกี่ยวคนไทยมากเท่าไหร่แต่ก็พอจะเป็นสัญญาณบางอย่างได้นะครับเป็นพฤติกรรมคนทำงานรุ่นใหม่ในสหรัฐอเมริกานะครับและโดยเฉพาะพอคนรุ่นใหม่เขาก็เลยพุ่งเป้าไปที่ Gen Z นะฮะพอพุ่งเป้าไปที่ Gen Z เนี่ยปรากฏว่าเขาพบอย่างนี้นะ 33% ของพนักงานในองค์กรหรือว่าบริษัทที่อยู่ในวัย Gen Z เนี่ยเขามองว่า กลับไปทำงานในออฟฟิศนี่แหละครับมันคือโอกาสที่สวยสดงดงามในการจะเจอทั้งความรัก แฟนและอาจจะพัฒนากลายไปเป็นคู่ชีวิตนี่มุมมองคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันก็อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากเจอคู่รักคู่ควงหรืออาจจะเป็นคู่ ในอนาคตต้องกลับไปทำงานในออฟฟิศครับนะฮะซึ่งสิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับ สะท้อนให้เห็นถึงคนทำงานรุ่นใหม่ๆหรือว่า Gen Z ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามองว่าที่ทำงานต่อไปเนี้ยมันไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานนั่งอยู่ใน partition หรือว่าอยู่ในเรียกอะไรบางคนเขาเรียกตรอกใช่ไหมบางคนนั่งอยู่ในตรอกหรือนั่งอยู่ในคอกแล้วมี PC แล้วก็มีกั้นแล้วก็มีก๊อกบอร์ดแล้วก็มี Post-it อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ Gen Z ไม่ได้มองว่านั่นคือสถานที่ทำงานอย่างเดียวเลยนะฮะแต่มันเป็นพื้นที่ทางสังคมซึ่งมันอาจจะนำพามาเจอเพื่อนใหม่จากเพื่อนพัฒนาเป็นคนคุ้นเคยเพื่อนสนิทจนกระทั่งกลายไปเป็นคู่รักและคู่ชีวิตนี่มุมมองใหม่ของเด็ก Gen Z ที่ทำงานในออฟฟิศว่าทำไมต้องกลับไปที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าพอเด็กก็คิดอย่างเงี้ยไอ้ฝ่ายทรัพยากรบุคคลขององค์กรเนี่ยปรากฏว่าเขาจับตาดูแลพนักงานในเรื่องนี้มากๆนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันกลายเป็นว่า เดี๋ยวงานไม่ทำต้องการอยากจะหาแฟนในออฟฟิศอย่างเดียว ผลสำรวจที่พอไปถามฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้นะฮะอันนี้กลายเป็นว่าเขาเริ่มจับตาดูครับว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คนรุ่นใหม่ที่ทำงานในองค์กรเดียวกันในแผนกเดียวกันจะอยู่ในชั้นเดียวกันหรือข้ามชั้นแต่ว่ามันอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยนะฮะเขาจับตาครับว่ามันจะก้าวเกินขอบเขต friend zone มากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า friend zone ก็คือพื้นที่เพื่อนนะครับพื้นที่เพื่อนเนี่ยนะฮะ เอเวอรี่มอร์แกนเนี่ยนะครับเป็นประธานเจ้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลของ EduBirdie ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับเขาอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนนะฮะว่าคือ Gen Z เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะหาความจริงใจในโลกที่เต็มไปด้วยตัวจริงมากกว่าที่อยู่ในโลกไซเบอร์นะครับคือเด็กพวกนี้เติบโตมาในยุคที่เรียกว่าอะไรฮะยุคโซเชียลมีเดีย นั้นเขาจะเห็นโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลาทั้งจริงทั้งไม่จริงทั้งปลอมทั้งแท้หรือไม่แท้แต่สิ่งที่ตอนนี้เขาอยากเห็นคือเอาจริงๆในโลกจริงไม่ใช่โลกเสมือนจริงนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะรู้จักแบบคนจริงๆตรงนี้นะฮะในรายงานวิจัยตรงนี้ก็ยังบอกเลยนะครับว่า 79% ของ Gen Z เนี่ยนะครับ เขาหมดไฟแล้ว burnout กับการใช้แอปพลิเคชันเพื่อต้องการอยากจะรู้จักเพื่อนหรือหาคู่ ทั้งๆที่ตัวเองเกิดในยุค dot อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียและมือถือ แต่ปรากฏว่ามันหมดไฟจริงๆนะในการที่จะบอกว่าไปหาแอปหาคู่ หรือเรียกว่า dating app burnout นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นกับ Gen Z ในอเมริกานะฮะเกิดภาวะที่ว่า dating app burnout เขาให้เหตุผลเหมือนกัน เขาบอกว่าความสัมพันธ์บนโลกดิจิทัลเนี่ยมันเต็มไปด้วยความฉาบฉวยนะสร้างความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ <laughs> นะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยกลับไปมองโลกที่แท้จริงดีกว่า เพราะมันเจอตัวตนจริง เจอหน้าเจอตาจริง เจอเสียง เจอการแสดงออกทางสีหน้าค่าตาและซุ้มเสียงอย่างแท้จริงนะครับ ถามท่านผู้ชมดีกว่าครับว่าอันนี้ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะความสัมพันธ์บนโลกดิจิทัลเนี่ยเต็มไปด้วยความฉาบฉวย และทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ถามท่านผู้ชมครับว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงส่งมานะครับ อยากรู้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าเนี่ย ความสัมพันธ์บนโลกดิจิทัลหรือโลกไซเบอร์หรือโลกออนไลน์เนี่ยมันเต็มไปด้วยความฉาบฉวย นะครับและมันทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ จริงหรือไม่จริงครับถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะครับแล้วก็ผลสำรวจยังมีต่อไปเลยนะครับเขาบอกว่า 21% ของ Gen Z เนี่ยยอมรับว่าเคยสมัครงาน เพราะอยากจะเจอคนพิเศษในออฟฟิศ และคนรุ่นใหม่อีก 15% นะฮะเลือกที่จะทำงานในอุตสาหกรรมหรือบริษัท เพราะคาดหวังว่าจะได้พบกับคนที่ศีลเสมอกัน หรือค่านิยมคล้ายกันนะครับโอ้เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่คิดอย่างนี้เลยนะ 21% บอกอยากสมัครงานเพราะเจอคนพิเศษในออฟฟิศ คือจริงๆถ้ามองไปเนี่ย Gen Z เป็นเด็กที่อยู่กับเรื่องของโซเชียลมีเดียมามากกว่า Gen อื่นๆซะด้วยซ้ำไปนะแต่วันหนึ่งเขามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วว่าอยากจะกลับไปอยู่ในโลกที่แท้จริง เจอคนพิเศษที่แท้จริงนะครับหรือแม้แต่จะได้เจอกับคนที่มีค่านิยมหรือศีลเสมอกันจริงๆซะบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไปเจอแบบศีลต่างกันที่อยู่ในโลกไซเบอร์หรือว่าออนไลน์ ก็เป็นความคิดจริงๆ ถ้ามองในด้านบวกดีนะฮะ เราอยู่ในโลกของออนไลน์และมุดอยู่ในโลกของออนไลน์ทั้งที่เรามีตัวตนที่เดินไปไหนมาไหนบนโลกใบนี้บนดาวดวงนี้ได้อย่างสบายๆเหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เคยผ่านมา จริงๆเราควรจะถอดตัวเองออกจากโลกไซเบอร์แล้วมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างนะครับกลับไปใช้ชีวิตให้มัน balance บ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ